มาแล้วผู้รอดชีวิตคนแรกตื่นหรือยัง
ยังดิตี 5ตื่นอะไรล่ะ
ไปไหน
แล้วเช็คอินกี่โมงวะเนี่ย
เช็คอิน6 โมง
6 โมง
เออ
ไหนบอก8 โมง
อ๋อเช็คอิน8 โมง
เออ
เออนี่5:37แล้ว
ตี 5 3 ตี 5 ครึ่ง
ตี 5:30มากันนี่พี่ชาร์ป
ครับผม
มีนี่บอล
ครับผม
นี่จูเน่ แล้วก็
ข้างหลัง
ไม่ใช่
อ่ะเราไปหาอะไรกินก่อนไม่ไหวแล้ว มาแล้วอีกหนึ่งมาเป็นทรงสืบเลย มาเป็นทรงสืบ อันนั้นอิงฟ้าอันนี้ เอียงฟ้า
บอกเลย ฟรีทั้งตัว
ทำไมครับ
สปอนเซอร์ อย่าดึงนะไอสัตว์ตบนะ มึง
คิ้วหยิกเป็นหมอยเลย
เขาเอาขนผิดที่มาปลูกให้กูปะวะ
ดูหนวดดิดูหนวดดิดูหนวด
เข้มเข้มเข้มแล้วนี่มึงไม่เช็คอินมันจะนั่นแล้ว
เขาเช็คอิน8 โมง
ฮะ
8 โมง
นัดกูมาทำเพี้ยอะไรตี 5:45ไอ้สัตว์
ตอนนี้กี่โมงอะ
6 โมง
อันนี้6 โมง
ตื่นแต่ตี 4กว่า
เช็คอิน8 โมง
บิน
8 โมงบิน
โหยเพียวไม่รู้
8 โมงบิน
เชื่อเพียว
เช็คอิน6 โมง
นี่ไงเชื่อมึงอ่ะพอดีอ่ะเขานัด8 โมง
ก็ถามพี่ตอนลงบันไดเลื่อน
บินมา8 โมง
ไม่พูดไม่จาเงียบกริบ
เขาบอกหัวบิน8 โมง
มึงเอาไปใส่คลิปมึงเหรอ คลิปมึงนี่เหี้ยเนาะ
ทำไมอ่ะ
ถ่ายอะไรก็ไม่รู้ไอ้สัตว์
เอ้า
ลำบากไว้ตอนตัดเนี่ยเวลามึงถ่ายเยอะๆอ่ะ
ไม่เลย
ไม่เลยเหรอ
ปล่อยไหล เขาไปแข่งอะไรมาวะ
ถามดิ
ถามดิ
พี่ครับ
พี่ไปแข่งอะไรมาครับ กีฬา เฮ้ยนี่นักกีฬาทีมชาตินี่ บอลนักกีฬาทีมชาติ
แข่งวิ่งไปเลยไหนๆก็ได้
พี่วิ่งแข่งกับผมไหม คราวที่แล้วไปวิ่งไอ้กับคอมมานโดกูยังจะตายห่า นี่วิ่งแข่งกับนักกีฬาทีมชาติ
เอาไปเหลืออะไร เอาไปเอาคืนไปไม่ถือ
พอ ต้องเสีย power bank ไป 2 อันนะ เพราะมันไม่มี capacity แล้วก็ตัวหนังสือมันจางหมดแล้ว ตั้งแต่ขึ้นเครื่องบินมานะฮะ ยังไม่เคยเดินเข้ามาโซนนี้เลย โซนที่แบบ
ทำไมไม่เคยเดิน
บินออกนอกต่างประเทศอ่ะ
ทำไมอ่ะ
บินต่างประเทศ ปกติจะไปแต่ดอนเมืองไง ของสุวรรณภูมิไม่เคยเลย
เกม
ทำไมไม่ให้นั่งด้วยกัน
ถ้านั่งตรงกันอะตายหาหายใจไม่ออกก็เลยจูนเลยมานั่งตรงกลาง
เบียด ขั้นกลางอ๋อ
ใช่
นี่ฮะที่นั่งเราก็คือ ติด ไหนอะ ติดปีกเลยติดปีกเครื่องบินไปเลย
ไม่เล่นเนี่ยหาของกินก่อนเลย
โอ้โห
หาของกินก่อนเลย
มาถึงจะกินก่อนเลย
หิวเหลือเกินนี่ของกินบนเครื่อง คิดว่ามีไหม
ไม่รู้เสียตังค์วะ
เท่าไหร่เสียดิ
ไม่รู้
อ้าวเหรอไม่ได้ให้กินฟรีเหรอ
สั่งดิเอ้ยเนี่ยมาถึงห่อหมก
ห่อหมก
เข้าสู่ระบบเดียว
ห่อหมกพวกเอาไปฝากป้า
อ้าว
อ้าว
ไม่น่าจะมี
อ๋อโควิดไง
อ๋อ
เขาก็เลยไม่มี
แต่มีเหล้าไหมมีเหล้าไหม
เดี๋ยวเราคุยกับพนักงาน
ฮะ
คุยกับพนักงาน
กดดิ
แชทกับพนักงานเหรอ
อ้าว
ไม่ได้
กดไม่ได้
ไม่ได้
อะไรครับเนี่ย
ให้โทรศัพท์และ Wi-Fi
ปิดแล้วก็ไม่ทันได้ทำอะไรได้แล้ว ปิดไปเลย
ดูหนังได้
<laughs> เดี๋ยวก็ถึงแล้วเนี่ย
กดปุ๊บมันออกมาอุ้ยออกมา
ของตัวเองก็ไม่เล่นนะเว้ยเฮียกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
<laughs>
ข้างหลังเป็นคีย์บอร์ด
เฮ้ยนี่ไงมันเล่นเกมได้
คือให้มันพัง
ข้างหลังเป็นคีย์บอร์ด
นี่ไงเกม
ไอเพียวมันเป็นคีย์บอร์ดป่ะ
อ้าวชิบหายแล้วเอ็มพัง
ฟัง
อ้าว เล่นไม่ได้ว่ะ ไม่ทำอะไรได้บ้าง
อะไรครับเนี่ย
มันทำอะไรได้บ้าง
รักคุณเท่าฟ้า
อุ้ยสารภาพรักกันบนเครื่องบิน
<laughs>
นี่มีปัญหากับโรมมิ่งอีกแล้ว
เมื่อกี้
อ่ะ
เปิด 5G ปุ๊บ
อ่ะฮะ
ยอดเงินเด้งขึ้นมา
อ่ะ
1,200
สงสารว่ะ
ปิ้งเดียว
ทำอะไรมา
แล้วก็สมัครนะไอ้แพ็กเกจที่สมัครอะ399 ได้7
อ่ะ
จิก
ไอ้เจกิ๊ก
มันบอกว่าใช้หมดแล้ว แล้วก็เกินยอดเงินไป1,200แล้ว ถ้าสมัคร unlimited ก็จบแล้ว
พี่เป็นคนพูดเองว่าพี่จะสมัครไอ้ Unlimited
ใช่ แต่ก็ถามจูนจูนก็บอกอ่ะเอาแค่7 จิกก็พอ พี่ก็7 จิกตาม
เป็นไง
เรียบร้อย
1,200
1,200เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่าย
หลู่เหลืองเลย
แต่ยังไม่ได้ใช้จักแอะเลย
ฮะ กว่าจะผ่าน
ตอนนั้นนะที่เรามานะแม่งโคตรดีเลยแบบโอ้
ตม.มาได้นะโคตรนานเลยนะ
โหแบบโอ้โหเพียวแบบอะไรก็
เอาเลย
นะเอาดีอ่ะนี่ถ่ายช่องเพียวอยู่ใช่ไหมถ่ายมาตอนนั้นนะแบบว่าหวานโอ้โหร้อนมากคนเยอะยืนรอแบบโอ้โห
ใช่ ก็อยู่กับพี่บอยนะครับผม แล้วตอนเนี้ย
โอ้โหอย่างนี้เลยอ่ะ
รอนานไหมตม.เมื่อกี้รอนานไหม
โอ้โหอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย คัดดิ
สาระอยู่ตรงไหน สาระอยู่ตรงไหน โอ้โหแล้วแบบสว่างแว่
จ้าเลยจ้ามันสว่างซะเหลือเกิน
อยู่นี่นี่ นี่สาระ
สารเลว
หมุนไม่ทันเลย
เลว
หมุนไม่ทันเลย
ตอนนี้เราขึ้นแท็กซี่มาแล้ว เป็น Grab นะครับผมเหมือนผู้ป่วยมากอะ
ผู้ป่วยปวดขี้ตลอดตั้งแต่อยู่บนเครื่องตั้งแต่กินข้าวตั้งแต่8 โมงอะกินข้าวตั้งแต่8 โมงอะไฟนั้นอะทั้งลำนั่นอะจูนตดละนาวตดมาถึงเนี่ยเพิ่งขึ้นเนี่ย
คือรถที่เนี่ยเขาก็ขับ ขับซ้ายเหมือนเราปะ
ขับขวา
ไม่เลนดิ
Yeah.
เลนซ้ายเหมือนเราไหม
ก็ขับเหมือนเราเนี่ยแหละ
ก็คือถนน
ขับช้า
เลน วิ่งซ้ายรถขับขวา
วิ่งซ้าย หมายถึง
ชิดซ้ายชิดซ้าย
เออชิดซ้าย
ตรงที่ลาว
อ่ะตอนนี้เราก็จะนั่งไปโรงแรมเพื่อที่จะไปเช็คอินเสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็จะตะลุยกันกับครึ่งวันที่เหลืออยู่นะครับผม เรามาเข้าห้องพักแล้วเอ้ย
ไม่ได้
อ้าว
ก็ติ๊กอันนี้นี่อันนี้มันติ๊งหน่องนี่
ขอโทษ
ไหนอะ
วิวข้างหลังก็ดีเลย
ฮะ
วิวข้างหลังก็ดีเลย
จริงเหรอดู ของเต็ง เฮ้ย
จริง
เฮ้ยห้องก็คือเราจะอยู่กัน3คนพี่น้องเฮ้ยนี่ดูกระจกบอลเราจะอยู่กัน3คนนะครับผม มีเตียงซ้ายขวา
ซ้ายขวา
นี่เพียวนี่บอลนี่จูน
ตรงกลางเหรอ
อันนี้บอลอันนี้เพียว
ได้จูนตรงนี้ อ่ะถือกล้องให้หน่อยทำธรรมเนียมก่อน พูดมันสูงมากเลยเนี่ย
เอาสองคนเลยเหรอ โอเค
หนึ่งสอง
เตียงแบบนุ่มนิ่มมาก คือแบบมันไม่ได้นิ่มขนาดนั้นนะแต่มันก็ไม่แข็งจนต้องปวดหลังแต่มันนิ่มแบบโอเคทีเนี้ยปัญหาคือนี่ปลั๊กไฟนี่ เราไม่มีปลั๊กไฟของที่นี่เราต้องออกไปซื้อนะตอนนี้เลยแต่ตอนนี้ใช่ปลั๊กไฟ iPhone อะไรเราใช้ไม่ได้
แรงนะ
เออ
ไม่ทำกันบ้านอ่ะ
แล้วจูนเอาปลั๊กไฟมาไหม
ไม่เอามาเอามาแค่นี้
เอามาไหม
เดี๋ยวลองก่อนอาจจะใช้ได้
อ่ะลองใช่ไหม
อ่ะลอง
หนึ่ง
อันนี้ไม่ได้แน่นอน
อ่ะได้
เฮ้ยได้
ใช่เขาเตรียมไว้ให้
โหยยูเหมือนกันโอเคเตรียมไว้ให้อะไร
ก็นี่ไงอันเนี้ยมันใช้ได้แต่อันเนี้ยมันใช้ไม่ได้แน่นอน
ก็ใช่ไง
ทำไมอ่ะ
ไม่มึงอะทำไม
ก็บอกตั้งแต่ตรงห้องล็อบบี้แล้วไง
บอกอะไร
ก็บอกว่าได้ ทำไม
มึงอะไร
ข้องใจเหรอลงนวมมาล่ะ
ได้หมดอะมา
ค้างไว้ก่อนที่นี่ไม่มีนวม
เปิดก่อนได้เปรียบ
อ้าวทำไมฉันไม่อ๋อยังไม่ได้เปิด โอเค
นี่ติดแล้ว
ซื้อของกินเธอไม่ไหวนะหิว
โอเคก็เดี๋ยวขอเก็บของสัก10 นาทีแล้วเดี๋ยวเราจะออกไปตะลุยด่านกันว่าเขาบอกตรงข้ามมันเป็นห้างใช่ไหมเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันมีอะไรไปสวัสดีครับผมเพียว ZBD ตอนนี้เราอยู่ที่สิงคโปร์อยู่กับบอล จู จริงๆเราเปิดคลิปไปแล้วแหละ ก็คือได้ GoPro มาแล้วเราจะไปห้างกันไปทำอะไรมั่ง
แลกตังค์
แลกตังค์เลย
เพราะว่าจะไปซื้อของกินหิวแต่ทำไมทำอะไรเขาไม่เห็นเหมือนบ้านเราเลยอ่ะ
ก็คือเขาแค่กั้นตรงนี้เนี่ยทางมาลายเขามีแค่นี้ ไม่ต้องมีเส้นใหญ่ๆเลยก็คือโรงแรมเราอยู่ข้างหลังห้างเนี่ยตรงนี้เป็นห้างหมดเลย ตามที่แท็กซี่บอกเนี่ยตรงนี้สังเกตนะว่ามันไม่มีรถวิ่งนะถ้าเป็นประเทศไทยคือข้ามไปได้แล้วอ่ะแต่มาที่นี่ไม่ได้เราไม่รู้กฎหมายบ้านเมืองเขามากมายขนาดนั้น ใช่ไหม
จงกระทำตามซะ
เขาเรียกว่าอะไรเข้าเมืองตาหลิวถือตาหลิวตาม
ว่า เข้าเมืองตาหลิวต้องถือกระทะตาม
ไม่ถือตะหลิว
<laughs>
ยัง
กดไม่ได้
ก็รอมันเขียวก่อนเนี่ย
มันกดไม่ติด
กดไม่ติดเหรอ
เนี่ย
มันมีไฟแดงอยู่เดี๋ยวรอก่อนเนี่ยเขียวแล้วไป เห็นไหม ข้ามถนนต่างประเทศคือแม่งปลอดภัยอ่ะเพราะเขารักษากฎจราจรต่อให้ไม่มีคนเดินหรือว่าอะไรเงี้ยเขาก็หยุด
ใช่
เขาไปทางไหนอ่ะ ประตูเขาบอกให้ดึงกูก็ไปดัน
ใช่
แล้วตอนนี้ก็คือห้างแบบเข้ามาไม่รู้จะทำอะไรก่อนเลย
ยังไม่เจออะไร
เดี๋ยวนี้ยังไม่เจออะไรเลย
เดินไป
ดูแบบนี้ บันไดเลื่อนก็สูงสูง จูนเดินเหมือนคนพื้นที่เลยอ่ะ
เจอลิฟต์
เดินขึ้นมาเจอลิฟต์
เอาละ ไงต่อนะ เดินมาเจอลิฟต์เลยยังไงต่อ
มันต้องลงไปเลี้ยวซ้ายป่ะ อันดับแรกเราต้องหาตังค์แลกตังค์ก่อน เราฟังไม่ค่อยรู้เรื่องก็เลยให้เขาพิมพ์ให้ว่าเราสามารถแลกเงินได้ที่ไหน อันนี้คือเราเดินไปแล้วมาเจอร้านนี่นะฮะโกอ่างนี่ โกอ่างข้าวมันไก่ประตูน้ำแล้วก็มาดูราคาไว้ก่อน
500
เซตนี้500
มันก็เหมือนราคาปกติเวลาเราไปห้าง
ก็เหมือนราคาปกติแต่เนี่ย
ข้าวมันไก่อะ
เดี๋ยว
5 บาท ครับ
บอกเขาว่าเราจะไปแลกเงิน
ไม่เขาถามเฉยๆว่าเอาอะไรไหม
ไม่เอาเลย
No.
No, thank you. We can go to exchange money. Level 2.
I change money level 2, correct.
You can
Oh, you take lift.
Upstairs.
Take lift.
Oh, okay.
โอเค thank you.
On the left side. You take second floor.
Okay, thank you. ขึ้นลิฟต์ชั้น2เลี้ยวซ้าย ไปแลกตังค์ก่อนแล้วจากนั้นทำอะไรก็กิน เราจะได้กินได้แบบสบายใจ
ไอ้เหี้ยเหมือนอยู่เซ็นทรัลบ้านเราเลยอะ
ฮะไม่กลับบางนา
โซนเนี้ย
โซนเนี้ยไม่กลับบางนาตรงไปเป็นอีเกีย เจอแล้วเจอแล้วนี่นะครับผม Leasing Money Exchange นะฮะแลกเท่าไหร่เนี่ย
200
ฮะ
200
เอาจริง
200พอละอยู่ได้
แลกเท่าไหร่เนี่ย
200
เอาจริง
ที่เหลือพี่เลี้ยง
กูก็แลก200เหมือนกันเอา เดี๋ยวขอแลกเงินก่อนแลกไปแล้ว200 2,000มันจะได้เท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้ 2,000 เหรอ
หาร24ป่ะ
นั่นน่ะดิ
เออ 2,000 หาร24 83 เหรียญ
ฮะ
83 เหรียญเนี่ยอ่ะนับ me too
อันนี้คือเหรียญ10เหมือนกันเนาะ
83 เหรียญเปล่า
70
มันมีค่าอันนี้ด้วยดูในใบเสร็จดิ ค่าบริการอะไรของเขาด้วยมั้งมันได้แค่71
เออ
มันจะได้ไม่โดนค่าบริการเยอะ
ก็พี่ยังไม่
งั้นบอลจะยังไม่แลกนะ
ได้ 2,000 มันต้องได้เท่าไหร่นะ83ใช่ไหมแต่นี้เราได้71โดนไปเยอะนะโดนไปหลายร้อยเลยนะ
บาทเหรอ
ใช่โดนไป12 เหรียญ12 เหรียญ
คูณ24
25ดิ
เออ
โดนไป3
โดนไป300เลยนะค่าแรก
ไปไหนต่อ
ไปไหนต่อกินข้าวไหมกินข้าวดีกว่า เราไปแลกตังค์มาเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็เดินหาไอ้ร้านคิดว่ามันถูกที่สุดคล้ายๆกับเซเว่น
เออมันขายของเล็กๆน้อยๆ
ไอ้นี่คือลดราคาแล้วนะ3 เหรียญ
อันเนี้ย
ไปดูดิเขาก็ยังดูบุหรี่ตรงนี้ได้ก็ไม่แปลก
อันเนี้ย
อ๋อมันคือมันดูด
โอ๊ย
อันเนี้ย
ไม่พูดแล้ว
น้ำเปล่าเนี่ยมัน อันนี้เท่าไหร่หนึ่งเหรียญ
ไม่บอกอันนี้1 เหรียญ1 เหรียญของเขาเท่ากับประมาณ25 บาท
ตีไป25
เออ25อันนี้ประมาณ2 เหรียญ
2 เหรียญ
2 เหรียญ2 เหรียญ5
ฮัลโหล
หรือ2 เหรียญกว่านี้แหละก็คือประมาณเกือบ100เอ้ย
อ๋อ
50
50
พี่บอยอยู่ KFC
มันจะไปไหนกันเนี่ยจะไปไหนกัน
ก็เพิ่งจะกลับออกมาจากไอ้ห้างเนี่ยแหละ
พี่กำลังจะไปวัดอะไรนะกำลังจะไปวัดพระแก้ว
เขากำลังจะไปวัดพระแก้ว
ไปป่ะ
ไปไหม
ไปส่งจูนที่โรงแรมก่อน
โอเคเดี๋ยวเดินไปพี่บอยแป๊บนึงเขาไปจะเสียตังค์เพิ่มนะ
เราจะเสียอะไรบ้าง
เสียค่ารถไง
ไปพอพี่บอยนะหารดิหรือว่าไม่ไปไว้เดินเล่นแถวนี้ตอนเย็นดีกว่าไม่ไปอ่ะนอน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 โทษทีคลิปนี้น่าจะเป็นอะไรไปได้ยากมากเพราะว่าด้วยงบประมาณที่จำกัดนะครับแล้วก็บวกกับภาษาที่เราเก่งมากใช่ไหมจูน
ใช่แต่เราก็แลกตังค์มาได้นะ
เออเดี๋ยวขอตัวไปกินไอ้นี่ก่อนที่โรงแรมแล้วก็นอนพักรอตอนเย็นเดี๋ยวไปดูบรรยากาศตอนเย็นดีกว่า เรากลับมาถึงห้องแล้วนะฮะเรามาสำรวจห้องดีกว่าเพราะเราถามหากระติกน้ำร้อนเขาบอกว่าอยู่ในห้องโอเค อันนี้เราเจอตู้เย็นแล้วครับ
ขอให้มีน้ำ
ถ้ามีน้ำโอเคเรารอด คืออย่างน้อยต้องมี2 ขวดต้มน้ำ
มีกาแฟ
กาแฟ
มีแก้ว
แปรงสีฟันคนละ1ชุดไม้คัตตอนบัต
โอเคในนี้มีอะไร แดนบอกผม
สบาย
เดี๋ยวผม อันนี้พวกถุงอันนี้รองเท้าใส่ในห้องอันนี้ล่ะอันนี้ไม่มีอะไรอันนี้ตู้เซฟ
มีหนังสือเหมือนภูเก็ตไหมมีคัมภีร์ไหม
ไม่มี
ใครมา
เอ๊ะ
กูลืมกระเป๋า
อ๋อเออ
อ๋อจูนได้ห้องแล้ว
เราอยู่ข้างบนหัวกันจูนอยู่ห้องข้างบน
ใช่ 403
406
อ้าว
อ้าวเหรอ
อยู่คนเดียวใช่ไหม
เออ เฮ้ยระวังผีหลอกเหมือนเพลงดาจิม704นะเช้านี้เรื่องราวก็8 โมงเช้าครับมาลงอยู่ที่สิงคโปร์ตั้งทั้งวันเลยครับ
ขอให้คืนนี้จูนหลับไม่สบาย
อันดับแรกนะครับผมเราก็มาต้มน้ำเปิดไฟก่อนดิมันนอนนี้ก่อนปะอ๋อเสียบการ์ดอันดับแรกเราหาที่เปิดไฟก่อนแล้วก็ต้มน้ำมาม่ากินมาม่ากันแล้วก็น่าจะนอนพักจะตื่นสักอันตอนนี้บ่าย 2นะมันเร็วกว่าที่ไทย1 ชั่วโมงตอนนี้บ่าย 2ที่ไทยก็น่าจะบ่ายโมงแล้วสักประมาณ5 โมง 6 โมงเนี้ยมันก็จะเริ่มครึมๆมืดๆแล้วเราจะออกไปเยี่ยมชมบรรยากาศกลางคืนดีกว่าแค่เดินห้างเมื่อกี้ยังหลงเลยนี่จะออกไปบรรยากาศกลางคืนทุย ฮะต้มมาม่าก่อนเห็นคือยี่ห้อโมโจไดมี อะไรวะมี
เขาจะบอกว่ามีลูกชิ้น
มีลูกชิ้น
มีลูกชิ้น
นี่บอลแกะแล้วมันก็ได้เยอะอยู่นะ มีแค่นี้ ไอ้ใช่เลยเครื่องปรุงแบบถุงอย่างใหญ่ ดูดิ ดูถุงเทียบกับมือ
มันแกะยากจังวะ
แบบโอ้โห
มันแกะยากจังวะอ๋อเขาแกะตรงนี้
ไอ้โง่ไอ้ควายอ่ะนี่
ไม่อะไรอันนี้เป็นผงผงเป็นผงพี่ว่าเขาเป็นแบบน้ำหรือแบบแห้ง
แบบแห้งดิก็เนี่ยเขาเขียนว่า dry เนี่ย
เรียบร้อยแล้วใส่เครื่องปรุงไปแล้วต้องเป็นแบบน้ำแล้ว
เกี่ยววะ
ก็ถ้าเกิดนี่ไปแล้วแล้วพี่จะเทน้ำออกไงก็ผสมไปแล้วกลายเป็นน้ำ
<laughs> แม่งเอ้ย
กลายเป็นน้ำ
มาถึงก็โดนมาม่าสิงคโปร์หลอกเลยไม่ตรงปกอ่ะ
อันนี้น้ำมันไหม
น้ำมันหอมเจียววะ
เดี๋ยวบอลเป็นแบบน้ำของพี่เป็นแบบแห้งไป
ได้ โอเคงั้นเดี๋ยวขอไปต้มมาม่ากินก่อนครับผมแล้วก็น่าจะนอนพักอีกสัก 2-3 ชั่วโมงเดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกร้อยมันมืดก่อนไปดูแสงสียามค่ำคืนอะไร
แกะกล่องอ่ะ มีเครื่องปรุง
อ่าฮะ
ไม่มีช้อน
จริงดินี่ไงไอ้นี่ช้อนนี่มีปะ
กาแฟ มีช้อนกาแฟ
ช้อนนี้ได้มันมีอะไรพอแบบ
แม่งเลย้
ไอ้เอ ย เอ็นดูยังวะ
ไป
โอเคนั่นแหละตามนั้น จูนถึงกับต้องมาต้มมาม่าด้วยเลยนะฮะว่าจูนไม่มีถ้วย ไอ้ใครมา
แป๊บนึง
คมแก๊งไอ้สัส
ตอนนี้ยังไม่มีตังค์มายืมตังค์ก่อนยืมตังค์ก่อน
ตังค์มึงจะไปซื้อไหนมึงซื้อถูกเหรอ
เดี๋ยวซื้อมาม่า
มึงเอาแบงค์ไหนไปอ่ะ
โดดแบงค์50 บาท
เฮ้ยเอานี้
แพงสุดเลยนะ
เอานี้ นี่
เอา20ไป
เอา2 บาท
กูไม่รู้มันเท่าไหร่มาม่าน่ะ2 บาทอันนี้กูซื้อมา1 บาท
ยืม12 บาท
2 บาท
ยืม12เดี๋ยวให้
12 12 บาทเท่าไหร่วะเนี่ยเฮีย
แน่ใจนะจะเอาไปแค่12อ่ะ
ดูก่อนดูก่อนดูก่อนจะมา
เอาแค่หน้าตึกก็พอเนี่ย
ไอคนพูดภาษาอังกฤษได้ก็พากันไปเที่ยวไอคนมีตังค์เข้าไปเหลือแต่พวกนี้ คือตอนแรกตั้งใจไว้ว่าจะไปแบบสนุกสนานหน่อย
ไม่
อะไรนะ
เราเหนื่อยเราต้องถึงสนามบินตั้งแบบตี 5กว่า
อ๋อ
แล้วมันก็เหนื่อยข้าวก็ไม่ได้กิน
อ่ะอย่างที่บอกเดี๋ยวนอนรอตอนเย็นออกไปชมแสงสีหน่อย อะไรวะ
มันหยอดไม่ได้
อ่ะ
ต้องไม่แลก อะไร 1.5 วะไหน
ตั้งเหรียญ
อันนั้นเส้นนะ
กูไม่รู้
จุดห้าอันนี้
มันมี20อ่ะมี20อ่ะเหรียญอันนี้เหรียญ20
นี่เหรียญ20
เห็นไหมน่ะ20 บาทอ่ะ
ไม่ใช่20 บาทไม่ใช่20นะมันคือ 0.20 นะ
กูไม่เจอความเนี่ยไปแลกจุนไปคุยเขาแลกตังไงบ้าง
<laughs>
กูจะแลกตังเหรียญเอาไปเผื่อเกิดแลกก็ได้
เอาแล้วพี่จะคุย
มึงรู้ไหมนายที่มึงหยิบไปอ่ะเกือบพันนะไอ้ฉัน <laughs> ที่มึงหยิบไปอ่ะเกือบพันเลยแล้วนะ
ไอ้แบงค์อะไรล่ะ
ไอ้เงินทั้งหมดกูแลกมา2,000แล้วแหละ
เกือบพันเลยอันนี้
นั่นแหละ
นั่นแหละ
อันนี้อะไร
เท่าไหร่อ่ะมันแบงค์อะไร
2 บาท2
50
50 กว่าบาท
50 บาท
เออ50 กว่า <laughs> แล้วเหรียญอีกเหี้ยอะไรครับเนี่ย ตอนแรกว่าจะตื่น6 โมงแล้วไปหาอะไรกินแบบนุบนิบนุบนิบเดินดูตื่นมาอีกทีแม่งจะ2 ทุ่มแล้ว แล้วพี่บอยก็โทรมาบอกว่าเขารออยู่ไชน่าทาวน์ไปหาอะไรกินนะครับผม จูเน่ไปด้วยกันเปล่า
ไม่ไปขี้เกียจไปเลย
ทำไมอ่ะ
ดูแลด้วยนะ
อันนี้รองเท้าใส่ในห้อง
อันนี้รองเท้าใส่ในห้อง
ไอ้เหี้ยไปใส่รองเท้าดี
มันคืออะไร
ตะปูที่
ๆไปใส่ผ้าใบ
ไม่มีหรอกไม่กำหรอกนะ
โอเค เดี๋ยวซื้ออะไรมาฝากบ๊ายบายอ่ะเราก็ไปนั่งรถไฟใต้ดินตอนนี้พี่บอย พี่ชาร์ปเอ็มอยู่ที่ไชน่าทาวน์แล้ว ขอโทษนะครับผมทุกคนที่คลิปวันนี้มันไม่ค่อยมีอะไรให้เห็นเท่าไหร่เพราะว่าเนื่องจากข้อจำกัดของเรานะฮะ
ยังไม่มีตังค์ยังไม่มีจุดแลกตังค์
มีมึงไม่ไป
กูกดตังค์ออกไม่ได้อยู่ในธนาคาร เออ คิว
แซวสาว
มึงไม่เห็นสาวแล้วมึงหันกูคนเดียว
I want to go to Chinatown.
Chinatown, you got a bank card?
Yep.
Huh? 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 You have the bank card?
One way ticket.
No, one way ticket. 5 months ready, no more ready. Here, no more standard ticket.
No more.
No more. Either you use the EZ-Link card or the bank card. Here, standard ticket no more ready. Then you want to go, you go check at the ticket office. You want to buy the card.
ตรงโน้นอ่ะ
Ticket office, one turn, ticket office that side.
One turn.
Ah, that side. Ah, you can check, huh?
Okay, thank you.
Okay.
ฮัลโหลครับพี่
ฮัลโหล
ครับ กำลังเดินหาซื้อตั๋วอยู่
ซื้อตั๋วผิดปันผิดป้าย
มันเป็นตู้มันเป็นตู้อ่ะ
เป็นตู้ซื้อผ่านตู้เหรอ
ซื้อผ่านตู้
ไม่มี
ปอย
นี่
ซื้อผ่านตู้ใช่ไหม
ซื้อผ่านตู้
ซื้อผ่านตู้เหรอ ซื้อที่ตู้
นี้ตู้นู้น
ticket อ่ะ มึงกดมาไชน่าทาวน์เลย
หาตู้ดิ
มึงเปิด video call ดิ
นี่มาเจอแล้วเจอแล้ว
เจอตู้แล้วเนี่ย เมื่อกี้ไปหาซื้อเขาที่เคาน์เตอร์เขาบอกอะไรสักอย่างหนึ่งก็ไม่รู้พี่บอยโทรมาทุกคนนี่ 3 คน ใช่ต้องมีบัตรอันเนี้ย
Sorry?
I want to go Chinatown.
Chinatown?
Yeah.
You want to buy a card?
Buy card? Yeah.
Yeah.
One way ticket.
Ticket we no more selling in Singapore.
Ah.
Ticket in Singapore we no more selling. You need to buy a card.
You can talk with her. เราฟังไม่ค่อยรู้เรื่องนะบอกว่าตั๋วไม่มีขายในสิงคโปร์อะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ตังค์ในมือมีอยู่3ใบ ไม่รู้ว่าแม่งเท่าไหร่บ้าง
ใช้การ์ดใบเดียวใช่ไหม
ใช้การ์ดใบเดียว3คนใช่ไหมหรือว่าคนละใบ คนละใบ คนละใบโอเค Three people.
มาว่าไหน
Thank you. อันนี้น่าจะเป็นเขาบอกว่าฟรีอะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยว
มันไป7ไง
สาย7นี่สีม่วงไง
ไม่มันไปสถานีต่อไปคือสถานีที่7เหรอมั้งก็ดู7อันนู้นไปอันนู้นก็ไป7เลยนี่แหละเนี่ยมันเขียนไม่7อ่านถูกไหม มันอ่านว่าอะไรเพียว
ทูปังโกปังโกคืออะไรวะ ไปก่อนไม่รู้อะไรไปก่อน
มันพอดีกัน
เจอแล้วนู่นในที่สุด
ไม่ลงแล้ว
รอดแล้วเว้ยโอเคเดี๋ยวน่าจะไปไชน่าทาวน์กันต่อเจอแล้วสนุกไหมวันนี้ไปไหนมาบ้าง
โหหลายที่วะมันหน้าเบ
อันนี้คือ
สวนโคตรสวย
ไปคาสิโนมาด้วย
ใช่เหรอเฮ้ยได้ไหม
ไม่ได้เล่น
ได้ดู
ไม่ได้เล่นเหรอเพราะว่า
น่ากลัว
ไม่มีตังค์เล่น
น่ากลัว
น่ากลัว
กลัวเจ้ามือ
มึงรู้เปล่าเล่นขั้นต่ำเท่าไหร่
เท่าไหร่
ลองตีอ่ะลองทายตีเงินบาทลองทาย
10,000
โอ้เกินไป
อ๋อ 2,000
ใช่ประมาณ 2,500 ถึง 3,000
ใช่เหรอ
นั่นคือขั้นต่ำ
สตาร์ทอะนะ
ไม่ใช่เอ็มไม่ได้เข้าไปเอ็มมั่ว
นอนคุ้มเลยนะ
เหรียญ2เหรียญก็มีโต๊ะเหรียญ2เหรียญก็มี
ได้เหรอคือแบบหยอดสล็อตเงี้ย
ใช่
อ๋อ ถึงแล้ว ขึ้นจากสถานีรถไฟมาเจอเลยนะ ส่วนมากจะเป็นดงคนจีนเขาเลยเรียกว่า China Town People's Park นะครับผม นี่ มี MK ด้วย เราจะเอาตังค์เนี่ย10 ดอลที่นายคืนมานะครับผม ค่ารถไฟฟ้าไปให้บอลติดตัวไว้ ประมาณ 250 บาท ติดตัวไว้
รวยว่ะมีขาให้ได้10 ดอล
เอ็ดแม่ค่า BTS เนี่ย บัตรละ 10 บาทเนี่ย 10 ดอล
บัตรละ10 ดอล
เฮ้ย feel เหมือนอยู่ อะไร กองแก๊งเลยนี่ feel ประมาณแบบข้าวสารเยาวราชบ้านเราเนาะกินอะไรอ่ะ
ไม่รู้เนี่ยตรงนี้กินได้หมดเลย
คิดไม่ออกกันดิแมคโดนัลล์
ไอ้เหี้ย
กินอย่างนี้ดิ
ต้องกินอย่างนี้
เออมาขอหาของกินก่อนแล้วครับผม เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ไม่รู้จะกินอะไรเลยครับ คือมันเป็นดงเว้ย มันเป็นเวิร์งเว้ยตรงเนี้ย มันเป็นเวิร์งนะฮะตรงนี้คู่หูคู่โง่ ออกไปผจญภัยหาของกินอีกแล้ว นี่เนี่ยนะ คล้ายๆพิซซ่านะ แต่กลิ่นมันเหมือนเคบับในร้านติ่มซำอาหารจีนเขาบอกมันรสจืดนะ เฮ้ยขาหมูไหม น่าจะ คุ้นสุดแล้วมั้ง5 เหรียญบะหมี่เหรองั้นไปดูอย่างอื่นก็ได้มั้ยดูอย่างอื่นก่อนวะไอ้สเต็กเว้ยไม่มีอะไรเลย ของกินมันเยอะเว้ยแต่เราไม่รู้จะกินอะไร
ใช่ของกินเยอะแต่ไม่รู้จะกินอะไร
อ้าว
อันนี้คนไรอ่ะคน
อ้าวเฮ้ยเจอกินไร
กูก็ไม่รู้
กินไรพี่กินอะไรผมกินตาม
อย่าตามกูเพราะกูก็ไม่รู้
ผมก็ไม่รู้ก็เลยจะตามพี่เลย
มีข้าวขาหมู
ใช่เคยขาหมู
ข้าวมันเป็นหมี่
ข้าวหมี่ก็ดีดิบะหมี่ดีกว่า
มันไม่ใช่บะหมี่มันเป็นเหมือนก๋วยเตี๋ยวขาหมูอ่ะ
ก็กูว่าง่ายแล้วกูว่าง่าย
อ่ะงั้นนั้นก็ได้อ่ะตาม
อันนี้แหละ
เข้าเลยนะเข้าแล้ว
เข้าเลย
คืออะไรวะมีภาษาอังกฤษให้หน่อยก็ไม่ได้ What is delicious เบอร์8ใช่ปะ
เบอร์ ใช่8 double eight
ทำไมอันนี้คะ是哪多的那个喂
กลับบ้านหรือกินนี่
เฮ้ยเฮ้ย eat here.
You want the chili?
Chili a little bit.
มึงเอาเหมือนกูไหม เอาเหมือนกูใช่ไหม
พี่เอาอะไรเอาเหมือนกัน
Number 10 two
Number 10.
เนี่ยวิธีสั่งอาหาร
โอเค
โอเคอ่ะจานละ5 เหรียญ2จาน250 บาท
ซื้อน้ำด้วยน้ำ
น้ำตัวน้ำอะไรอ่ะ
ไม่รู้น้ำเปล่าดีสุดบอกเลย
เปล่ามามันก็ต้องกินน้ำแปลกๆป่ะวะ ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
บอย พี่เพียวมันจะกินน้ำแปลก
หาแดกเอาเอง
How much?
1.5
อะไรวะ I want three. โอเค6เหรียญก็ขวดละ2เหรียญขวดละเหรียญกว่าๆเขาเรียกเมนูกูก็ไม่รู้ด้วยว่าเมนูกูชื่ออะไรต้องเขาเรียกเป็นตัวเลขนะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ก็คือเราต้องนั่งกินในพื้นที่ของเขานะครับผมเราไม่สามารถที่จะเอาไปนั่งกินกับพี่บอยหรือนายตรงนู้นได้นะฮะเขาจะให้กินแค่ตรงนี้เท่านั้นเดี๋ยวเรามาดูรสชาติดีกว่าว่าเราสั่งอะไรมากินแล้วพี่บอยไปไหนก็ไม่รู้เนี่ยนี่ไง
กูไป เผื่อที่ไว้มึงก็มานั่ง
ตรงไหนอ่ะ นู่นบาร์นั่นเหรอ งั้นไปนั่งกับพี่บอยตรงนู้นดีกว่ามันไม่สกปรกหรอ
เว้ยไม่สกปรก กี่ตีน
ก็คือระหว่างรอไอ้ก๋วยเตี๋ยวบะหมี่เนี่ยซาลาเปาพี่บอยไม่หกออกจากถุง
กูต้องลอกเปลือกมันออกหมดเลยอ่ะ
ตอนนี้ไม่รู้ว่าใช้เงินไปเท่าไหร่แล้ว17
โอเค
อ๋อคลุกเขาต้องคลุก อันนี้ โอเคโอเค
Thank you.
Him only. โอเค อ่ะ คลุกคลุกคลุก
กูคุกอยู่ไอ้เหี้ย มาอย่างนี้นะ ไอสัตว์ไม่ต้องใส่เสื้อขาว
ทำไมอ่ะ
เละ
เละ เส้นที่ได้นะผมมันคือแบบ feel เหมือนราดหน้า ไม่ใช่แล้วพี่บอยดูดิ นี่มันยืดกับกรุงเทพเลยเนี่ย นี่ถ้าไม่ตัดนี่โหนโหนเป็น zipline ไปกรุงเทพเลยนะ
ดูกูดิโคตรเยอะเลย
มันคือก๋วยจั๊บ
ของกูเป็นเหี้ยอะไรไม่รู้ ลองชิมดู
เส้นโคตรยาวอ่ะนี่ของพี่บอยนะ
สัตว์กระเด็นใส่หน้ากูมา
<laughs> อร่อยนะ
เออแต่มันโอเค
ของพี่บอยอร่อย ของเบียว feel เส้นมันคือเส้นก๋วยจั๊บอะรสชาติเหมือนเส้นก๋วยจั๊บเลย
แดกยากชิบหายเลย
จูนอยู่ในโรงแรมคนเดียวแล้วยังไม่ได้กินอะไรเลย ซื้อซาลาเปาแล้วกัน เพราะว่าน่าจะกินได้ง่ายสุดมั้งมันโถปะก็มีเนี่ย spinach มี
ดีกว่า
ลองถามดู
Bun mushroom and chicken
เออ
ไก่และเห็ด
งั้นจูนน่าจะกินอันนี้ได้
อ่างั้นเอาอันนี้
งั้นเอานี้จูนไม่ได้กินข้าว
กำแล้วให้จูนกินซาลาเปาเหรอ
จูนกินน้อยไม่รู้อ่ะ
ได้เอานี้มาได้ไก่และเห็ดชิ้นหนึ่ง
Mushroom chicken one and sweet potato one อ่ะเขาไม่เข้าใจ This one and this one no more อ่าอังกฤษก็ไม่เก่ง ญี่ปุ่นก็ไม่เป็น
จีนก็ไม่เป็น
จีนก็ไม่เป็น อะไรก็ไม่เป็นเลยตอนนี้ เดินทางกลับเอาข้าวไปให้จูนแล้วก็เดี๋ยวรอดูว่าจะไปไหนต่อสำหรับคืนนี้
นอนเถอะไอสัตว์